ตอนนี้มาดูพื้นฐานอีกหนึ่งเรื่องนะครับคือเรื่องการบิดของเพลานะครับเพลาก็คือต้องมีลักษณะเป็นท่อนกลมนะมันก็มีสิทธิ์เจอแค่ กลมตัน กับกลมกวงเท่านั้นเอง นะครับตัวอย่างนี้จะเป็นเพลากลมตันนะครับ เพลากลมตันจะมีสูตรหาค่า นะโมเมนต์ความเฉื่อยนะรอบแกน Z รอบแกน polar เนี่ยถ้ากลมตันจะเป็นสูตรนี้ กลมกลวงก็คล้ายแบบเนี้ยแต่เป็นอะไร D ใหญ่ลบ D เล็กอะไรเงี้ยไปดูเอาเองอีกที แต่ตอนทดสอบถ้าออกเป็นกลมกลวงก็จะบอกสมการมาให้อยู่แล้วไม่ได้แกล้งอะไรทั้งสิ้นนะครับ คิดถึงเมื่อคราวที่แล้วนะถ้ามีหลายคนที่ยังไม่ผ่าน ทำไมข้อนี้หวังมาจากบ้านว่าจะได้ แต่กลับไม่ได้ซะงั้นนะให้กูหาเส้นผ่าศูนย์กลางซะงั้นนะดูมันทำกับกูนะ แต่ก็ตอนที่ออกไปคิดว่ามันน่าจะทำได้ไม่ได้แกล้งมันกลับไม่ได้ซะงั้น นะเชื่อหรือยังว่าเราจะไปกันยังไงประเทศชาติเรานะ เพลาเหล็กกลมตัน AF ผมต้องเขียน AF ซะหน่อยหนึ่งว่ะนะAF อยู่นี้เห็นแล้วเนี่ยเขียนได้ว่าแต่ไม่เห็น มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางดี เส้นผ่าศูนย์กลางดี เนี่ยให้หาเท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้อ่ะบอกมาเป็น diameter ใหญ่มาเลยกลมตัน ผมอาจจะออกกลมกวงกันเนี่ยแต่หาดีเหมือนเดิม ผมลองไปคิดจะไปไงแล้วกัน มีความยาว 1.20 เมตร L ไว้ก่อนเลย หน่วยโอเคแล้วเป็นหน่วยเมตรเอานี้อันนี้จะลองทำเป็นเมตรแล้วแปลงเป็นมิลตอนท้ายมั่งไม่แปลงแต่ตั้งต้น นะจะเมตรเมตรมาเรื่อยแล้วแปลงปิดท้ายเป็นมิลพอก็สั่งให้ตอบมิล โดยส่วนใหญ่ผมจะแปลงตั้งแต่ตั้งต้นเลยนะ แต่มิลก็มิลไปเรื่อยเนี่ยผมจะลองให้หลากหลายผมจะทำเป็นเมตรมั่งข้อนี้ โมเมนต์บิดคือ torque ครับหรือว่า torsion 900 นิวตันเมตรเนี่ยอยู่ตรงนี้ เนี่ยถ้าตรงนี้มันออกแรงบิด บิดแบบนี้เนี่ยแรงบิดนะตรงนี้มันจะย้วยแบบเลยตรงนี้มันจะย้วยรูปมันจะเสียหมดนะตรงผิวเนี่ย ตรงนี้มันจะยึดแน่นไว้เนี่ยก็หมุน แรงบิดจะเป็นเกลียวมาแล้วบิดขี้เกียจบิดผ้าขนหนูด้วยแหละ เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่มาก่อนเคยตรงๆแบบนี้ถ้าแบ่งเป็นกลีบเล็กๆไปดูตำราเขาเขียนไว้มันก็จะโยมันจะเย้หมดเลย นะเสียรูปเนื่องจากแรงบิด ถูกออกแบบให้รับความเค้นเฉือนได้ไม่เกินนะครับความเค้นเฉือนเนี่ยนะถ้าเราดูเนี่ยคือตัว G นะ ขอโทษผิดแล้วความเค้นเฉือนคือนะตัวเทา60 เมกะปาสคาล ข้อนี้ จะไปทางหน่วยนิวตันกันแล้วกัน ถ้า60เมกะปาสคาลเนี่ยเขียนเป็นหน่วยนิวตันต่อตารางเมตรไปได้ไหม60คูณ10กำลังอะไร ไม่ไหวมั้งเมกะก็10กำลังอะไร กำลัง6ปาสคาลคือนิวตันต่อตารางเมตร เนี่ยทำไม่ได้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะไม่ต้องไปอย่างอื่นแล้วนะ ป่านนี้ยังไม่ได้เลยนะครับ จะขอเป็นนิวตันกับหน่วยเมตร ขอให้สอดคล้องกับนี่ครับโมเมนต์นิวตันกับเมตรเพราะนั้นเค้นเฉือนก็ต้องเป็นนิวตันต่อตารางเมตร หมายความว่าไอ้เหล็กตัวนี้ที่เอามาทำเพลาเนี่ย มันรับความเค้นเฉือนได้สูงสุดเท่านี้ครับ รับเกินกว่านี้ไม่ได้ โมลักการเฉือนคือตัว G ครับ ตัว G แต่ตัว G ตัวนี้ไม่ต้องแปลงหรอกครับเพราะ ลวงมาครับ ไม่ได้ใช้ทำอะไร เดี๋ยวดูว่าจริงหรือเปล่า ให้หาเส้นผ่าศูนย์กลางครับอย่างที่บอกไป ของเพลาตัวนี้ สมการแนะนำก็คาถาสามพจน์ ถ้าคนเคยศึกษามาในเบื้องต้น ตัวแปรแต่ละตัวต้องรู้นะครับนี่คือความเค้นเฉือนที่เกิดขึ้นในเพลาอันนี้รัศมีเพลาอันนี้โมเมนต์บิดของเพลานี่โมเมนต์ความเฉื่อยของเพลาอันนี้คือโมดูลัสการเฉือนอันนี้คือมุมบิดอันนี้คือความยาวของเพลาอย่างนี้เป็นต้น ต้องรู้ตัวแปรถ้าไม่รู้ก็จะไปไม่ได้ นะครับ ไปดูอีกที่ไปทบทวนเอา เริ่มต้น ของเราเป็นเพลากลมตันหรือกลมกวงครับ กลมตันสูตรนี้ครับ พายดีกำลัง4ส่วน32คาไว้ inertia เนี่ยโมเมนต์ความเฉื่อยเนี่ยจะเป็นมิติของความยาวกำลัง4เพราะนั้นหน่วยจะเป็นเมตร โมเมนต์ความเฉื่อย x i y เนี่ยแหละครับแต่นี้เป็นแกน z เขาเรียกโมเมนต์ความเฉื่อยเชิงขั้ว เนี่ยแกน z มันตรงเนี้ย รอบแกน z เนี่ยเพราะเพลาตัวเนี้ยเนี่ยมันหมุนอย่างเงี้ยตอนเราตั้งแกนหมุนรอบแกนอย่างเงี้ยนะ ไปดูอีกดีแล้วกัน เราจะหาขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเพลาเหล็กกลมตันไปเอาคาถาสามพจน์มาครับลอกมา แล้วตัดสินใจว่าจะเอาไหนจัดการนะครับดังต่อไปนี้ ความเค้นเฉือนเนี่ยเรารู้ไหมครับ ดูที่โจทย์ครับความเค้นเฉือนตัวเทาเรารู้ไหมครับ รู้นะครับ เพราะนั้นถือว่าเรารู้ เอาตัวเศษก่อนแล้วกัน ตัวโมเมนต์บิดรู้ไหมครับ torque รู้ครับ รู้ นะ ค่า G เอาจริงบอกมาไหมเอ่ย บอกมา นะ มุมบิดไม่รู้ครับ ความยาวรู้ไหม รู้ รู้ นะ ก็ต้องมานั่งนึก ว่าจะอันไหนคู่กัน ถ้าอันนี้ได้ไหม มุมบิดไม่รู้ ไอ้นี่ก็น่าจะเป็นตัวนี้ ใช่ป่ะ น่าจะไม่ไหว น่าจะไม่ไหว แต่พอมาอันนี้ ติ๊กแค่สองอันนี้อันนี้ไม่ได้ติ๊ก แต่ตรงตัว J ตัวเนี้ยมันคือสมการนี้ ใช่ป่ะ แล้วตรงรัศมีเนี่ย มันซ่อนเงื่อนอยู่ คำว่ารัศมีเนี่ยคือเอา diameter มาทำอะไร หารสอง เนี่ยที่มันซ่อน อยู่ตรงนี้ นะมันซ่อนอยู่ตรงเนี้ย นะ radius คือรัศมีเนี่ยรัศมีเนี่ย ใช้ว่า R ตรงนี้ ให้เอา diameter หารสองนะ แล้วส่วนตรงนี้ก็ อันนี้ พาย d กำลัง4ส่วน32เพราะฉะนั้นข้อมูลของเราเนี่ย จากการพิจารณาแล้ว คนนี้แหละเหมาะสำหรับเรา รู้จะกลายเป็นติดแค่คำว่า d เข้าใจไหมครับแล้วก็ปลด d เท่านั้นเอง step มีแค่นี้ แต่เราไม่ได้ นะครับก็น่าคิดอยู่นะครับผมก็คิดมากด้วยนะ ตอนนี้ ความเค้นเฉือนก่อน ที่ปรุงแต่งไว้ไปดูที่โจทย์ นี่ลอกมา 60แทนค่านะคนนี้60คูณด้วย10กำลัง6เขียนหน่วยติดไว้หน่อยหนึ่ง นิวตันต่อตารางเมตร รัศมี เขียนเลย แต่รัศมี ให้เอา diameter ทำไมนะครับ หาร2เส้นผ่าศูนย์กลางหาร2ฝั่งนี้คือตัว torque ครับ ตัว torque เท่ากับเท่าไหร่ครับโมเมนต์บิด9เท่าไหร่ครับ900หน่วยเขียนติดไปด้วยแก๊งเดียวกันแล้วครับนิวตันกับเมตร ส่วนตรงตัว J เพลากลมตัน เห็นไหมครับ เราลอกตรงนี้ใส่เลย เนี่ยสูตรสำเร็จมัน นะครับ D กำลัง4 ส่วนด้วย32นะ เท่าที่เห็นเนี่ยออกแนวเป็นเรื่องของตัวแปร d ที่เราต้องการเท่านั้นเลย นะครับตรงนี้ถ้าเขียนหน่วยกำกับไว้ดูเล่นๆตรงนี้ก็หน่วยเมตร ตรงนี้ต้องเป็นเมตรกำลังสี่ นะครับไม่ต้องเขียนหน่วยก็ได้ เขียนแค่นี่นี่ก็ได้ที่เหลือลุยเอาเลยครับทำให้ดีหลุดออกมาให้ได้ นะครับซึ่งมันนั่นแหละก็คือสิ่งที่เราทำไม่ได้ใช่ไหมนะ วิธีการก็คือก็ย้ายไปเรื่อยผมอาจจะไม่ถูกก็ได้60คูณ10กำลัง6อันเนี้ยมันหารซ้อนหารอยู่เห็นป่ะ เราย้ายนี่แบบลูกทุ่งขึ้นไปข้างบนจะได้เลิกซ้อน นะครับอาจจะได้เลิกซ้อนเพราะฉะนั้นถ้าย้าย2ขึ้นไป จะเหลือแค่ตัวอะไรอย่างเดียวครับ ดีอย่างเดียวนี่ก็ลองไปเรื่อยลองไปเรื่อยลองถูกลองผิดไปเรื่อยนะครับ อันนี้เช่นเดียวกัน มันซ้อนอยู่ย้ายขึ้นไปแปะเลยหารซ้อนหาร แนวทางหนึ่งนะครับไม่ใช่สิ่งที่ถูก 100% นะครับบางคนอาจจะทำอีกรูปแบบหนึ่งตอนผมตรวจข้อสอบเราเนี่ยผมก็เห็นว่าหลายๆคนที่ทำได้ทำหลายรูปแบบ คนที่ทำได้ เขาแล้ววิชาเป็นของทางฝั่ง 4B ทางฝั่งห้อง2ก็ทำได้ที่เป็นก้อนที่เขาเรียนพอรู้เรื่องอ่ะ ตรงท้ายๆของเขาอ่ะห้อง2อ่ะ ส่วนห้อง1ก็ไอ้คนที่ได้ A นี่แหละทำได้นะ ไอ้900นะครับ คูณด้วย32คูณด้วย32ตรงนี้จะเหลือแค่พาย แล้วก็ดีกำลังอะไรครับ ดีกำลัง4นี่คือรูปแบบหนึ่งนะครับ นะ เอาตัวนี้ เราก็คิดเลขแล้วกันเราไม่เก่งก็เอา2คูณเข้าไปก็ได้120ครับ กดเอาเลยครับคูณ10กำลัง6ก็ติดดีอยู่ครับ ฝั่งนี้เอา900คูณ32ครับ ไม่คูณก็ได้นะครับหรือจะยังไงก็ได้นะครับ ขาไว้ก็ได้คือเลขมันทำได้หมดแล้วครับ งวดสุดๆแล้วครับ ถ้าไปต่อก็ย้ายข้างเอาก็ได้ครับ ย้ายนี่ไปไปตัดนู่นให้ดีมันเหลือน้อยลงอะไรต่างๆอันนี้ผมจะใช้เทคนิคคณิตศาสตร์มากเลย ผมจะคูณทั้งสองข้าง ของสมการด้วย d ยกกำลัง4นะครับทำแบบนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อตัดตัวหาร จริงๆไม่ต้องทำเหมือนผมก็ได้นะครับจริงๆผมสามารถทำได้อีกแบบหนึ่งก็คือย้าย d ไปเงี้ยก็ตัด d ตัดกันออกมาก็เหลือ d กำลัง3ก็ไล่ไปเรื่อยอย่างเงี้ยเท่านั้นเอง นะครับ อันนี้ผมจะใช้ชั้นเชิงคณิตศาสตร์ให้มากที่สุดนะครับ ผมก็ลอก120ลงมา คนเรียนวิศวะเนี่ยต้องเก่งคณิตศาสตร์ นะครับเราเรียนได้ ผมยังเรียนได้เลยผมก็ไม่เก่ง อันนี้เหมือนเดิมเลยนะยังไม่ได้ทำอะไร28800พาย d กำลัง4ผมยังไม่ทำอะไรเลยผมลอกของเดิมอยู่ แต่ผมบอกว่าให้คูณทั้งสองข้างด้วยคำว่า d กำลังอะไรครับ d กำลัง4ผมคูณทั้งสองข้างผมคูณแล้วครับ d กำลัง4ทั้งสองข้าง ผมทำแบบนี้เพราะว่าอะไร เดาออกไหมนี่คือแนวทางหนึ่งเหมือนเดิมตรงนี้ผมจะตัดหมดแล้วครับ หลักสมการทำอะไรก็ได้แต่ขอให้ทำทั้งสองข้าง นะครับทำทั้งสองข้างส่วนฝั่งนี้ เสียงจะหมดแล้ว ตัดกันเหลือ d กำลังอะไรเอ่ย กำลัง3ตอนนี้เหลือ d กำลัง3เพียวๆแล้ว ที่เหลือลุยลงมาเรื่อยๆดึงลงมาเรื่อยๆดึงลงมาเรื่อยๆนะครับ120คูณ10กำลัง6 d ยกกำลัง3นะครับ ฝั่งนี้นะครับ พวกเราก็เอาแบบละเอียดก็ได้เอาที่เหลือก่อนยังไม่ต้องหาร28800พายเหลือแค่นี้ครับเหลือแค่นี้ ตอนนี้ นะก็ไปต่อนะตรงที่เหลือนะครับก็ย้ายสำเร็จเท่านั้นเอง ดันขึ้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยบันทึกภาพไปอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าพอไหวก็ดึงไปเรื่อยดึงไปเรื่อยละเอียดจนปวดเลยครับละเอียดจนน่ารำคาญเลยตอนนี้120คูณ10กำลัง6 d ยกกำลัง3ไม่เก่งก็หารสักทีนึงก็ได้หารนะหารนะนะครับได้9167ทำไมหารก็ย้ายไปย้ายมากดขึ้นเลขทีเดียวก็ได้นะครับจุด32นะครับเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ d ยกกำลัง3เอาทีละ step เนาะ9167.32อันนี้เคยคูณอย่าย้ายลงมาหารครับ ได้หน้าตาแบบนี้ เอาเรายอมคิดเลขแล้วกันนะครับ d กำลัง3อันนี้หารกันเลยนะถ้าไม่หารก็รู้ทีเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าหารกันจะได้ 7.64 อันนี้ละเอียดถ้ามีโอกาสทำอีกครั้งจะไม่ละเอียดขนาดนี้นะครับนะ 7.64 คูณ 10 ลบ 5 นะครับขั้นตอนสุดท้ายที่เรารอคอยแล้วครับ ดีเฉยๆพอครับ ตรงนี้ผมเขียนไว้กลัวตีเส้นไม่ตรง square root ครับ รูทอะไรเอ่ย รูท3เคยเลขทำได้ครับไปดูหาให้เจอ นะครับ square root 3นะครับ 7.64 คูณ 10 ลบ 5ครับ นะครับ ทำตามนี้ครับกด root 3จะได้ 0.0424 ทางงบคือทศนิยมนะครับหน่วยจะเป็นเมตรก่อนครับ เพราะในการคำนวณของเรา เราทำเป็นหน่วยเมตรมานะครับเราทำเป็นหน่วยเมตรมานะครับ แต่จากโจทย์เขาให้ตอบในหน่วยเมตรหรือมิลครับเส้นผ่าศูนย์กลางตัวนี้ ให้ตอบในหน่วยมิลเราก็ไปต่อเท่านั้นเองนะครับบางคนอาจจะในใจนอกใจได้เลยนะครับ1เมตร เท่ากับ1,000 มิลครับ เมตรกับเมตรตัดกันเอาพันเข้าไปคูณครับ จะตอบ 42.4 เซนมิลลิเมตรครับขอประทานโทษ ตามโจทย์ต้องการมิลลิเมตร มิลลิเมตรมิลลิเมตร ถ้าเนี้ยนะครับ ถ้าตอบเป็นเซนเอาลูกตามองพอตอบได้ไหมครับถ้าให้ตอบเป็นเซน ถ้าเป็นเซนก็ หรือ 4.24 เซน นั่นเอง นะครับ เนี่ยทำแบบนี้ครับ ถ้าไม่เก่งก็แปลงหน่วยโชว์สักนิดนึง1 เซนเท่ากับ10 มิล แต่เขาต้องการให้เราตอบในหน่วยมิลเนาะถ้าจะแถมเซนให้ดู เท่านั้นเอง ประมาณนี้ไปลองดูกลมกวงบ้างนะ ให้หาเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกภายในทำได้ไหมลองดูนะ โอเคนะ